สวัสดีครับผมอยู่กับปั้น PNC นะครับ วันนี้เรามา nsr พา nsr คู่ใจมา ทดสอบความเหนียว นี่อยู่กันเขาค้อนะครับกำลังขึ้นนี่ที่แยกอาเซียนอยู่ อ่าผมก็มากับแฟนสองคนนะครับ รถเดิมๆนะครับเดิมๆไม่มีอะไรก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ถ่ายทำเรื่องเที่ยวเนี่ยเพราะว่า หม้อน้ำยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่หม้อน้ำมันผุเนี่ยผมก็เปลี่ยนหม้อน้ำปีเนียใหม่ละ ถามว่าความร้อนอะไรปกติไหมก็ปกตินะครับ ถามว่าใช้งานดีไหมก็ได้อยู่นะ เอ๊ะหม้อน้ำใหม่เลยกลิ้งๆเลยเมื่อวานนี้เพิ่งใส่มา แต่ข้อเสียของหม้อน้ำปีเนียมนะ หูยึดมันไม่ตรง ผมยึดข้างล่างตอนนี้ยึดกระท่อแน่นเอาเดี๋ยวผมว่าจะไปแก้อยู่ แต่ถามว่า มีปัญหาไหม มันจะชนกับแค่ตรงนี้นิดนึง มันจะติดกัน แต่ผมว่าใช้ไปนานๆอ่ะ มันจะอันตรายซะเปล่าๆเดี๋ยวต้องไปแก้เอา นี่เดี๋ยวผม ขึ้นไปที่เขาค้อแล้วเดี๋ยวผม เอ่อ อัดมาอีกทีหนึ่งโอเค